ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอเชตังปฏิตังไมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังไมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา เววาชันตุสัพพโรโค เวนัสสตุมาเมภวะตุอัน สุขีเทคายุโกภวามิอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวายถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิพรหมวิหารธรรมจากกังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวัตเตนโตพรหมโลเกอปติวัตติยัง ยะถาคาตาอุโพอันตาปฏิปติจมัชชิมาจตุโสพรหมสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังพรหมวิหารธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังพรหมวิหารธรรมจักกปวัตตนัง วยากรณาปาเทนะสังคีตันตัมพนามิ เสทเวอิเมอันตาปะภชิเตนานาเสวิตาภายโย จายังคาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอภรัมอภรัมมา อนาตสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค โทโคอภรัมมาอนาตสันหิโตเอเตเตอุโพอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทา ญาณทัสสนะญาณทัสสนวิสุทธิมาค ญาณทัสสนวิมุ วิสุทธิพลเยนทัสสนวิสุ วิสุทธิ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธา พรหมจักขุกรณี พรหมวิหารธรรมจักขุกรณี พรหมญาณกรณี พรหมวิหารธรรมญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะอภิสัมโพธชลาภิญญายะอภิสัมโพธายะปรินิพ เปียนายสะพโทกสมุทัยมาคณิโรธคามิเนปฏิปทา ญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพลญาณทัสนวิสุทธิยา สังวัตตุกตมาจะสามาชิมาปฏิปทาญาณทัสเนนวิสุทธิมาคญาณทัสเนนวิสุทธิพลญาณทัสน วิสุทธิ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธา พรหมจักขุกรณีพรหมวิหารธรรมจักขุกรณี พรหมญาณกรณีพรหมวิหารธรรมญาณกรณีอุปสมายชลาภิญญายะ อภิสัมโพธายะปรินิพพานายสาพทุกขสมุทัยมาคณิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทาสนวิสุทธิมาคเยนทาสนวิสุทธิพลเยนทาสนวิสุทธิยาสังวัตตุ อายเมวะ พรหมา ตวาตสังคิโกมาโค ไสยทิทัง สัมมาทิฏ ถุชุกัมมัง สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวาปริสุทธิ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมโพชฌังโค สัมมาสมาธิสัมโพชฌังโคสัมมาญาณัง สัมมาวิมุต ติมาโค สัมมาวิมุตติญาณทัสสนขันโท สัมมาสัมพุทธสาวโก สัมมาสัมพุทธศาสนัง สัมมามัคโค อายังโคสา มาชิมาปฏิปทายัตปฏิปทาญาณทัสสนวิสุทธิมาค ญาณทัสสนวิสุทธิพลญาณทัสสนวิสุทธิ ทิยถาคเตนะอภิสัมพุทธาพรหมจักขุกรณีพรหมวิหารธรรมจักขุกรณี พรหมญาณกรณีพรหมวิหารธรรมญาณกรณี อุปสมายชลาภิญญายอภิสัมโพธายปรินิพเพียน นายสาพทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา ญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพลญาณทัสนวิสุทธิยา สังวัตตุ อิทังโคปนะ ทุกขัง ชาติทุกขังพรหมสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขังอิทังโคปนะทุกขสมุทโยพรหมสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาม ตาตราตาตราพินันทิเนไสยทิทังโรปตัณหาอโรปตัณหาสัทธตัณหาอสัทธตัณหา คันธตัณหาอคันธตัณหารสตัณหาอรสตัณหา โพธพตัณหาอโพธพตัณหาธรรมธรรมธรรมตัณหาอธรรมตัณหา กามตัณหาอากามตัณหาภวตัณหาอภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนะทุกขนิโรโธพรหมสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะ นิโรโธ ปริจจาโคปฏินิสโควิโมติอนาลโยอาลยสมุขโตวัตโตปเชโท อิทังโคปนาทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพลญาณทัสนวิสุทธิพรหมสัจจัง อายเมวะพรหมัง ทวาทสังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิตุชุกรรม มังสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวาปริสุทธิสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมโพช ชังโคสัมมาสมาธิสัมโพชฌังโค สัมมาสัม พุทธสาวโกสัมมาสัมพุทธศาสนัง สัมมามัคโค อิทัง ทุกขังพรหมสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุ พรหมวิหารธรรมจักขุงอุทปาทิพรหมวิหารธรรมญาณังอุทปาทิพรหมวิหาร พรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิ พรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิ ทังโคปนิทังทุกขังพรหมสัจจังปริญญายันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรม เมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิ พรหมาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังพรหมสัจจังปริญญาตันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิ พรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโย พรหมสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุ พรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยพรหมสัจจังปหาตาพันติเมปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญา อุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยพรหมสัจจังปะเหนันติเมปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุ พรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชา อุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ พรหมสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิ พรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธพรหมสัจจัง สาชิกาตาพันติเมโปเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุง อุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทางทุกขนิโรโธพรหมสัจจังสาจิกตันติเมโปเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรม เมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชา อุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพลญาณทัสนวิสุทธิ พรหมศาสจันติเมโปเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุงอุทปาทิพรหมญาณัง อุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพล ญาณทัสนวิสุทธิพรหมสัจจังภาเวตาพันติเมโปเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุง อุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณทัสนวิสุทธิมาคญาณทัสนวิสุทธิพลญาณทัสนวิสุทธิพรหมสัจจังภาวิตันติเมโปเพอนันโนสุเตสุพรหมวิหารธรรมเมสุพรหมจักขุง พรหมจักโขอุทปาทิพรหมญาณังอุทปาทิพรหมปัญญาอุทปาทิพรหมวิชาอุทปาทิพรหมมาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะ เมอิเมสุ พรหมเมสุจโตสุพรหมสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการัง ยถาภูตัง ญาณ พรหมญาณทัสนังนสุวิโสทังอโหสินะเอวตาวาหังสเทวเกพรหมโลเกสมารเกสพรหมเก สาสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมอิเมสุจโตสุพรหมสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังพรหมญาณทัสนังสุวิโสทังอโหสิ อัทาหังสเทวเกพรหมโลเกสมาระเกสพรหมเกสาสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุษย์ สายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสินติ ยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทางปินดปาโตตทุปพุนชโกจะปุคโลธาตุมัตตโก
นิสัตโตนิชีโวสุญโญ
สาโพปนายังปินดปาโตอชิโคชนีโยอิมัง
ภูติกา
ยังปัตตวาอติวิยะ
ทิพุชนี
โยชายาติอิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังโอทนังอุทกังวรังอติตปัจจุปนานาคตารันตสัมมาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุนัน ธาตุโยเจวะ อติตปัจจุปนานาคตารันตมิชาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุโยจะปรมาสาริริกธาตุโยจะปรมาธาตุโยจะมหาธาตุโยจะ อรันตธาตุโยจะรันตธาตุโยจะ นานาธาตุโยจะสัพพธาตุโยจะยถาสุขังปริพุนชันตุยะเคสมันโตภิกขุคโนชานาตุอยังธรรมภาโคพระมะพระมยาจาริยสปาปุณเตวเสสภาคา ภิกขุนันเจวะสัมเนรานันจปาปุนันติตโตปรังธารกาจวะธาริกาจะทายกาจะทายิกาจะปาสกาจะปาสิกาจะเขมาจะเขมธรรมาจะเขมราจะเขมราชาจะ กัตถาจะหิจักราวาสาจะคราวาสธรรมาจะ สัพพสัตตาจะสัพพทิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะมหาโพธิสัตตาจะนิตาโพธิสัตตาจะนิตาโพธิสัตตาจะสัทธาธิกาโพธิสัตตาจะวิริยติกาโพธิสัตตาจะสัทธาธิกาโพธิสัตตาจะสมาธิกาโพธิสัตตาจะ ปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะสัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาสมาธิ สติ วิริยะสัทธาธิกาโพธิสัตตาจะสัมโพธิสัตตาจะพิสัมโพธิสัตตาจะสัมมาสัมโพธิสัตตาจะอสัมมาสัมโพธิสัตตาจะมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะมิจฉาอมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะโลกุตระสัมมาสัมโพธิสัตตาจะ โลกุตระมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะ มาตาปิโตรจะสัพพยาตโยจะสัพพะโลกครูปชายาจริยาจะสัพพสัตตาจะยถาสุขังปริพุนชันตุ
สัพเพสัตตา ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น